พี่น้องมาต้ม เม็ดถั่วลันเต่าจ้ากับมันฝรั่งจ้านี่จ้าเม็ดถั่วลันเต่า แล้วกับมันฝรั่งจ้าเขาปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้มันสะอาดนะจ้านี่จ้าพี่น้องมันฝรั่งเขาต้มแล้วเขาก็มาบดจ้านี่ เอาซ้อนหรือเอาทัพพีก็ได้นี่ บี้บี้ให้มันแตกพี่น้องต้มให้มันปั้นแล้วจ้ะถั่วลันเต่าต้มให้มันสุกพี่น้องแล้วก็มาปั้นให้มันละเอียดจ้าจ้าพี่น้องเอาใส่โถแล้วก็ปั้นแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องเขาบดถั่วลันเต่าแล้วก็ตักผสมกันแล้วจ้ากับมันฝรั่ง เทียมหอมหัวใหญ่แล้วก็รากผักชีต่อเลยจ้า แล้วเราก็ซึ่งนี่ใส่โถเลยพี่น้องปั้นเลยจ้าแบบนี้ นี่จ้าละเอียดแล้วเราก็ไปผัด มันจักหน่อย เบาไฟกลางนะจ้า ใส่ลงไปเลยจ้าใส่ ผัดให้มันหอมนะจ้า อันนี้เขาก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยเด้อจ้าเคียงข้าวหอมแล้ว ผัดให้ไก่สุกก่อนบัดนี้ใส่ผงขมิ้นจ้ะ ผงกะหรี่จ้ะพริกไทยสักหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาล ซอสจ้ะซอสฝาเขียว รสดีจ้ะ ซอสหอย นี่จ้าผัดทุกอย่างมันเข้ากันพี่น้อง อันนี้ผัดให้หมูมันแห้งแล้วก็ใส่มัน ตามลงไปเลยจ้ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ผัดซาโมซ่าจ้ะใส่ซาโมซ่าสูตรอินเดียเด้อจ้ะ